กะเพราหมูกรอบโคตรปูโคตรปูจริงๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Uncle Book Channel วันนี้เราสองคนลุงบุ๊กกับน้องปอนจิจะไปกินอะไรกัน ตามลุงบุ๊กกับน้องปอนจิมานะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับว่าจะกินอะไร
ไปเลยค่ะ นี่อุโมงค์อะไรอะคะ
อุโมงค์ระหว่างหัวหินกับชะอำ ถึงแล้วไหม
นวดปู ถึงแล้วค่ะ
โคตรปูครัวแม่ฬา คะ
สั่งไป สามอย่างค่ะ ก็คือข้าวราดคนละคนละอย่างแล้วก็แกงจืด
อือฮึ
อ่าเขามีขายห่อหมกใช่ไหมปลาปลาอินทรีไหม
อ่ามีห่อหมกห่อหมก ห่อหมกไม่แน่ใจ น่าจะปลาอินทรีอะอ่า
ห่อหมกปลาอินทรีแล้วก็ห่อหมกหมูเดี๋ยวรอดูนะคะกะเพราโคตรปูจะเป็นยังไง
อ่า อ่า มาให้หายอยู่พอดีตรงเที่ยงพอดีเลย
ตรงเที่ยงพอดีค่ะแล้วเดี๋ยวเดินทางต่อยาวๆถึงเมืองตรัง
เออ
โอเคบ๊ายบายค่ะ
เมนูแรกต้มจืดอะไรนะหมูสับเต้าหู้
เต้าหู้หมูสับค่ะ
กะเพราหมูกรอบ คลุกปู หมูเน้นๆหมูกรอบเน้นๆ
เจอของพรจิราค่ะ
ของพรจิราสั่งอะไรนะคะ
กะเพราโคตรปูค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
โคตรปูใช่ไหมคะโอเค
ของโปรด เดี๋ยวมาดูกันรีวิวให้ดูค่ะ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวบอกราคาไว้ใน ใต้คลิปนะ
อ่าใช่คลิปนะโอเค จ้ะ กับข้าวมื้อนี้มาครบแล้วนะครับ กระเพราโคตรปู โคตรปูจริงๆ ถูกใจน้องพรจีเขาละ ดูหน้าเดยิ้มหน้าบานเชียวจะได้กินละ
หิวอ่ะ
อ่าโอเคเราไปกินกัน
ไปค่ะ
อ่า เอาคำโตๆสักคำนี้
อืม
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ ปูเน้นๆเลย แต่ว่าเขาทำจากไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ กล้ามปูอ๋อ เนื้อกล้ามปู
อืม
อืม
ปูเน้นๆน่ะเน้นจริงๆ
อืม
โอเค ให้ผ่าน
ใช่ค่ะ มันจะมีแบบ ไอเนี่ยตรงกล้ามปูหน่อย
อืม
เดี๋ยวมาดูของคุณบุ๊กว่า จะเป็นยังไง
อืมลุงบุ๊กมีหมูกรอบด้วย
อืม
เน้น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 
เป็นไงบ้างคะ แซ่บเนาะ
รสชาติได้
เผ็ดอยู่
อืม
เผ็ดแซ่บ เห็นว่าระดับความเผ็ดมีอยู่สองระดับมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายหน้าร้านให้ดูงั้น
กินปูได้ อืม กินปูได้สนุกอ่ะ
ก่อนกลับ
อืม อร่อย
อืม ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ขอตัวกินก่อนน้องบอลจิ
เผ็ดค่ะ
อิ่มไหม
อิ่ม
อิ่มไหม
อิ่ม
อิ่มมาก
มาก
อิ่มมากอร่อยด้วย อิ่มจังตังอยู่ครบเพราะผัวจ่าย
เผ็ด แต่เผ็ดนะ
อร่อย
ใครมาให้ สั่ง เผ็ดปกติ
อืม
เดี๋ยวจะพาออกไปดูเห็นเขาเขียนไว้อยู่ว่าเผ็ดน้อยเผ็ดมากเป็นยังไง
อืมอืม โอเค ใส่น้ำซุป กันเป็ด
เผ็ด
ระดับความเผ็ดมีให้เลือกสองระดับนะครับ
เผ็ดปกติกับ ไม่เผ็ด เลย
ดีครับ อิ่มกันทั่วหน้า อิ่มท้องกับตังได้ ซื้อขนมไป
แก้เผ็ด
เดินทางกลับตรังไปเจอกันที่ตรัง
เผ็ดมีสองระดับนะ
อ่า เดี๋ยวทริปหน้า
เผ็ดก็คือเผ็ดปกติกับไม่เผ็ดเลย
ทริปหน้าเราจะไปไหน จะไปกับใครบ้าง จะไปที่ไหน ติดตามเราสองคนได้นะครับ
ฝากด้วยนะคะ
ในช่อง ช่อง Uncle Book Channel นะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง ฝากติดตามช่อง Uncle Book ด้วยนะครับ